การวิจัยและพัฒนาหุ่นยนต์ภาคพื้นดินเพื่อที่จะสนับสนุนปฏิบัติการทางทหารนะคะ โดยทางกองทัพเรือค่ะได้ร่วมมือกับคณะวิศวกรรมศาสตร์มหาวิทยาลัยมหิดลกำลังเร่งต่อยอดนะคะให้มีการผลิตหุ่นยนต์กู้ภัยจำนวนมาก มาใช้ในภารกิจในการเก็บกู้ระเบิดแทนคนค่ะ หวังที่จะลดการสูญเสียติดตามจากรายงานค่ะ
พัฒนาการหลากหลายรุ่นของหุ่นยนต์ในอดีต ตั้งแต่เริ่มนำมาใช้ในเหตุการณ์ความไม่สงบภาคใต้กว่า 10 ปีมาแล้ว ทั้งหน่วยงานทหารและสถาบันการศึกษาได้พยายามคิดพัฒนารูปแบบ และวิธีการทำงานของหุ่นยนต์ ให้ตอบสนองสถานการณ์เกิดประสิทธิภาพ ข้อสำคัญลดการสูญเสียชีวิตและทรัพย์สินให้มากที่สุด มีตั้งแต่หุ่นยนต์สอดแนม หุ่นยนต์ติดอาวุธ และที่มีความต้องการมากที่สุด คือหุ่นยนต์ทำลายวัตถุต้องสงสัย กองทัพเรือร่วมกับมหาวิทยาลัยมหิดลนำหุ่นยนต์ต้นแบบจากต่างประเทศราคาสูง มาวิเคราะห์วิจัยให้สมบูรณ์แบบที่สุดเพื่อผลิตใช้งานจริงจัง
เป็นเหมือนต้นแบบที่เราได้ทำขึ้นมาก่อน เพราะว่าเราสั่งซื้อตัวนี้มันแพงมากนะครับ ถ้าเกิดซื้อต่างประเทศเนี่ยมากกว่า 10 ล้านนะครับ เราคงเอาตัวนี้เป็นต้นแบบเพื่อเห็นด้วยว่าระบบต่างๆนะครับ ประกอบด้วยอะไรบ้าง แล้วการทำงานยอมรับได้ระดับไหน เราจะเรียกเราไปทดสอบกับสถานการณ์จำลองก่อน ถ้าหน่วยผู้ใช้มีความต้องการจริงๆนะครับ หลังจากนั้นล่ะเราจะถึงผลิตออกมา
ด้วยภารกิจครบถ้วน เมื่อพบวัตถุต้องสงสัย หุ่นยนต์จะทำหน้าที่ถ่ายภาพ และส่งรายงานด้วยกล้อง 3-4 ตัว พร้อมตรวจสภาพพื้นที่โดยรอบ ก่อนใช้เอ็กซเรย์ตรวจดูว่าภายในวัตถุต้องสงสัยคือระเบิดหรืออุปกรณ์อื่น ขณะที่เครื่องฟีโดที่เปรียบคล้ายจมูกของหุ่นยนต์จะพิสูจน์ทราบหากลิ่นสารเคมีที่อาจประกอบเป็นวัตถุระเบิด และใช้ปืนแรงดันน้ำทำลายแต่วัตถุบางอย่างต้องดึงหรือเกี่ยวออกมาจากจุดวิกฤตก่อน ทำให้แขนกลของหุ่นยนต์ตัวนี้ต้องทรงพลังสูง เมื่อพบวัตถุต้องสงสัยนะคะ แขนอันทรงพลังของหุ่นยนต์จะทำหน้าที่ดึงลากเกี่ยวจูงวัตถุนั้นออกจากที่เกิดเหตุนะคะ เพื่อมาพิสูจน์ทราบต่อไป โดยน้ำหนักอย่างน้อยของวัตถุต้องสงสัยออกแบบไว้ที่รถจักรยานยนต์ค่ะ 60 กิโลกรัมหรือมากกว่านั้นค่ะ การวิจัยให้หุ่นยนต์มีความคล่องตัวแม้มีโครงสร้างใหญ่ยังถือเป็นหัวใจของระบบที่จะทำให้การพิสูจน์และทำลายวัตถุต้องสงสัยเกิดขึ้นในเวลาอันรวดเร็ว
ทำยังไงให้น้ำหนักมันเบา มันก็จะเคลื่อนที่ได้สะดวก น้ำหนักแทนที่จะต้องแบกตัวแขนหุ่นยนต์เอง ก็เอาไปแบกวัตถุที่ต้องการที่จะยกได้คล่องตัวมากขึ้นรวมถึง dimension สัดส่วนของจุดต่างๆนะครับว่าจอย ตำแหน่งของจุดหมุนเหมาะสมหรือยัง ตำแหน่งที่จะติดกระบอกสูบเหมาะสมหรือยัง ถ้าติดเปลี่ยนที่ไปแขนจะขยับไปได้กว้างขึ้นไหม
การพัฒนาต่อจากนี้นักวิจัยต้องสร้างโปรแกรมแผนที่ให้ควบคู่ไปกับการเคลื่อนที่ของหุ่นยนต์ เสริมข้อมูลจากเซ็นเซอร์เพื่อตรวจสอบพื้นผิวไม่ให้เกิดอุปสรรคต่อการเคลื่อนที่ก่อนนำออกทดสอบในสภาพภูมิประเทศจริง นฤมล อมรปาน สำนักข่าวไทย อสมท รายงาน
ช่วง